你好สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起去学习中文วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เราต้องมาเรียนบทที่ 5 นะคะ บทที่ 5 บทที่ 5 เนื้อหาคือเลิกเรียนกี่โมง อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปเวลาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรียนเลิกเรียนกี่โมง几点下课งั้นเรามาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ生词เรามาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ อ่านตาม老师ค่ะคำศัพท์อ่านตาม老师นะ上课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 คือเข้าเรียน上课了了了แล้วงั้นถ้าบอกว่าเข้าเรียนแล้วก็คือ上课了真棒อ่านตาม老师ค่ะ吃饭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 กินข้าว下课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 เลิกเรียน该了该了该了ถึงเวลาแล้วอย่างเช่นถึงเวลากินข้าวแล้ว该吃饭了该吃饭了真棒อ่านตาม老师起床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 คือตื่นนอน起床天哪天啊天哪อันนี้คือโอ้ อันนี้เหมือนเป็นคำอุทานโอ้แบบนี้นะโอ้天哪โอ้ my god แบบนี้天哪อ่านตาม老师周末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 คือสุดสัปดาห์周末回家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 คือกลับบ้าน写写写写คือเขียน作业作业作业การบ้าน洗澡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 คืออาบน้ำ睡觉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 คือนอนหลับ早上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 คือตอนเช้า 锻炼锻炼锻炼ออกกำลังกาย放学放学放学เลิกเรียน上网上网上网ใช้อินเทอร์เน็ตโอเค ทั้งหมดอ่านตามเราอีกรอบนึงนะคะ นักเรียน อ่านตามเราอีกรอบนึงค่ะ上课上课了了吃饭吃饭下课下课该了该了起床起床天哪天哪周末周末回家回家写写作业作业洗澡洗澡睡觉睡觉早上早上锻炼锻炼放学放学上网上网โอเค เรามาเรียนรูปประโยคนะคะรูปประโยค รูปประโยคนะคะ อ่านตาม老师我早上8点锻炼我早上8点锻炼แปลว่า ฉันออกกำลังกายตอน8โมงเช้า เขียนที่ข้างๆนะคะเด็กๆ อ่านตาม老师我上午9点50放学我上午9点50放学ฉันเลิกเรียน9โมง50ตอนเช้า ฉันเลิกเรียนตอนเช้า9โมง50อ่านตาม老师นะ我下午5点一刻上网我下午5点一刻上网ฉันเล่นอินเทอร์เน็ตตอน5โมง15นาที5โมงเย็นนะคะ5โมงเย็น15นาทีอ่านตาม老师นะ我晚上7点半吃饭我晚上7点半吃饭แปลว่าฉันกินข้าวตอน1ทุ่มครึ่ง 真棒 อันนี้เป็นรูปประโยคนะคะ คือประธาน แล้วก็ถึงเวลา แล้วก็ค่อยถึงว่าทำอะไร ประธานฉัน แล้วก็เวลา เวลาแล้วก็ถึงว่าออกกำลังกาย เลิกเรียน ใช้อินเทอร์เน็ต กินข้าว โอเค เข้าใจแล้วนะคะเด็กๆ ต่อมาเปิดหนังสือหน้าที่ 50 เปิดหนังสือหน้าที่ 50 นะคะ课文บทเรียนหน้าที่ 50 นะคะ โอเค อ่านตาม老师นะ อ่านตาม老师ค่ะ你几点上课？你几点上课？我7点半上课。我7点半上课。现在几点了？现在几点了？现在7点25了。现在7点25了。เขียนคำแปลด้วยนะ คุณเรียนกี่โมง คุณเรียนกี่โมง ฉันเรียน7:30ฉันเรียน7:30ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้7:25แล้ว ตอนนี้7:25แล้ว 真棒เก่งมาก ต่อมานะคะ เรามาตัวอันที่สองรูปประโยคอันที่สองนะคะ ไม่ใช่รูปประโยค บทสนทนาอันที่สองนะคะ บทเรียนอันที่สองค่ะอ่านตามเราชื่อ他们几点吃饭？他们几点吃饭？他们12点吃饭。他们12点吃饭。我们几点下课？我们几点下课？我们12点5分下课。我们12点5分下课。แปลนะคะ เด็กๆแปลพวกเขากินข้าวกี่โมง พวกเขากินข้าวกี่โมง พวกเขากินข้าวเที่ยง พวกเขากินข้าวเที่ยง พวกเราเลิกเรียนกี่โมง พวกเราเลิกเรียนกี่โมง พวกเราเลิกเรียนเที่ยง5 นาที พวกเราเลิกเรียนเที่ยง5 นาที真棒เก่งมาก เรามาดูบทสนทนาที่3นะคะ อ่านตาม老师小明该起床了小明该起床了现在几点了现在几点了现在9点了现在9点了天啊天啊嘿嘿，没关系，今天是周末。嘿嘿，没关系，今天是周末。โอเค งั้นเรามาเปนะคะ นักเรียนเรามาเปเลยค่ะ小明ควรตื่นนอนแล้วนะ小明ควรตื่นนอนแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้9โมงแล้ว ตอนนี้9โมงแล้ว โอ้ โอ้ เฮ้เฮ้ไม่เป็นไร วันนี้วันหยุดสัปดาห์ เฮ้เฮ้ไม่เป็นไร วันนี้วันสุดสัปดาห์ โอเค เขียนเสร็จแล้วนะคะ真棒读一读เปิดหนังสือหน้าที่51นะคะ หนังสือหน้าที่51เรามาฝึกอ่านนะคะ เรามาฝึกอ่านหนังสือหน้าที่51อันนี้เป็นเวลานะคะ อ่านตามเหล่าชื่อนะคะ เรามาอ่านสีเขียวก่อน แล้วก็ค่อยมาอ่านสีชมพูนะคะสีเนื้อนะคะ โอเค อันนี้7โมงใช่ไหมคะ อ่านตามเหล่าชื่อ七点七点七点起床七点起床7โมงตื่นนอนต่อมา七点半七点半7โมงครึ่งนะคะ吃饭吃饭กินข้าว七点半吃饭七点半吃饭7โมงครึ่งกินข้าว ต่อมานะคะ八点八点上课上课8โมงเรียน8点上课12点12点下课下课12点下课12点下课เที่ยงเลิกเรียน อ่านตามเราชนะนักเรียน五点五点回家回家5点回家5点回家5โมงกลับบ้าน5โมงกลับบ้านนะคะ5โมงเย็นนะอันนี้คือ5โมงเย็น5โมงเย็นกลับบ้าน ต่อมานะคะ6点半6点半写作业写作业6点半写作业6点半写作业6โมงครึ่งเขียนการบ้าน6โมงครึ่งเขียนการบ้าน ต่อมานะคะอ่านตามเราชื่อ8点半8点半看电视看电视8点半看电视8点半看电视8 2ทุ่มครึ่งดูทีวี2ทุ่มครึ่งดูทีวี อ่านตามเราชื่อนะคะ9点9点洗澡洗澡9点洗澡9点洗澡3ทุ่มอาบน้ำ3ทุ่มอาบน้ำ9点半9点半睡觉睡觉9点半睡觉9点半睡觉9โมง3ทุ่มครึ่ง นอน3ทุ่มครึ่ง นอน โอเคเข้าใจแล้วนะคะ การบ้านค่ะการบ้าน คัดคำศัพท์1ครั้งนะคะบทที่5วันนี้เราเรียนบทที่5คัดคำศัพท์1ครั้งนะคะเด็กๆคัดคำศัพท์เสร็จแล้วส่งเขียนชื่อแล้วก็เขียนชื่อเขียนเลขที่แล้วก็ส่งในไลน์ให้เราซื้อนะคะส่งไลน์ส่วนตัวเราซื้อนะคะนักเรียนส่งไลน์ส่วนตัวเราซื้อนะคะ โอเค下课เจอกันอาทิตย์หน้านะคะอย่าลืมทบทวนนะคะ再见。